ขอขอบคุณผู้สนับสนุนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนอยากหุ่นสวยต้องยกให้โซโซโน
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะ
คันปากอยากเผือกโอ้ต้องบอกไว้ก่อนว่าขายดีมากสั่งไกลมาจากยุโรปเลยคุณผู้ชมนะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนนะฮะ
อืม โอ้โห ค่ะ
หลายคนถามว่าทำไมต้องทานโซโซโน
อืม
หลายคนถามว่าทำไมทานโซโซโนแล้วส่วนใหญ่มักจะซื้อซ้ำ
ค่ะ
หลายคนถามว่าเวลาทานโซโซโนแล้วทำไมรู้สึกว่าเหงื่อมันออกเยอะ
อ้อ
นะฮะอันนี้ก็มีคำตอบเลย
ยังไงบ้างคะ
รูปพี่ขวัญ103 กิโลเมื่อก่อนตัวใหญ่เป็นยักษ์เลยนะฮะไปเที่ยวระยองแล้วลงในน้ำเนี่ยเราก็นึกว่าผีเสื้อสมุทรนะฮะถ่ายรูปมาพี่เต๋าดูปัจจุบันตัวเล็กกับพี่อีกอะ
โอ้โห <laughs> ค่ะ เนี่ยดูสิแม่โอ
ตัวบางนิดเดียว้ จนพี่ขวัญต้องเอาโซโซโนไปแอบแล้วอะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะผอมไปมากกว่านี้
ไม่ จะผอมมากกว่านี้แล้วนะฮะเพราะว่าเขาทานโซโซโนทุกวันนะครับแล้วก็ออกกำลังกายด้วยนะฮะคุณผู้ชมนะฮะน้ำหนักลงไปเยอะมากนะฮะจาก103
อ่า
โลเหลือ60 โลลงไปกี่โล
โอ้เกือบครึ่ง
40 โล
ใช่ใช่ 40 กว่าโล
ตีเป็นเลขกลมๆ 40 กว่าโล
อืม
นะฮะแล้วก็ คนไม่ออกกำลังกายไม่มีเวลาออกอย่างพี่ขวัญเนี่ยทานได้ไหมก็ต้องบอกว่าพี่ขวัญเขาทานอยู่เพราะเขามีปัญหาเรื่องไขมันพอกตับและออกกำลังกายมากไม่ได้ก็ซื้อก็คิดสูตรมาแล้วทาน
ค่ะ ค่ะ อืม
พอทานไปเสร็จปั๊บเนี่ยน้ำหนักเขาก็ลงเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะฮะแต่ว่าวันนี้ใครที่อยากจะได้สินค้าตัวเนี้ยพี่เต๋าบอกว่าต้องรีบโทรมานะ
อ๋อ ใช่เลย
เพราะว่าสินค้าใกล้จะหมดแล้วนะฮะแล้วโปรเนี้ยเป็นโปรที่คุณผู้ชมเนี่ยโทรเข้าไปขอพี่ขวัญเลยเพราะว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์พี่ขวัญเขาไม่ใช่
อืม
call center นะเป็นเบอร์พี่ขวัญโดยตรงเลยนะฮะนั่นก็คือเบอร์โปรโมชั่นอะไรคะ
ค่ะ นี่เลยนะเป็นโปรที่หลายๆคนชื่นชอบมากๆซื้อ3กล่องแถมฟรี1กล่องในราคาเพียงแค่ 1,470 บาทเท่านั้นค่ะสนใจก็โทรเลย
เห็นไหม
0911199444 ย้ำอีกรอบค่ะ 0911199444 ค่ะ
รีบโทรไปนะคุณผู้ชมเขาไม่ใช้ call center นะเขาใช้เบอร์พี่ขวัญตรงเลยนะคุณผู้ชมนะฮะอ่ะมากันต่อเลยนะสุดเปย์ใช่ไหมลิซ่าแบล็คพิงค์นะปลื้มแฟนคลับจีนนะทุ่มซื้ออัลบั้มเต็มนะฮะชุดแรก
อืม ค่ะ
100,000 แผ่นค่ะ
โอ้โห ถ้าเป็นลิซ่าแบล็คพิงค์นี่คือปลื้มปริ่มมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีแฟนคลับชาวจีนสายเปย์ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นสายเปย์จริงๆ เขารวมเงินก้อนใหญ่กว้านซื้ออัลบั้มเต็มชุดแรกมูลค่าราวกว่า 41 ล้านบาทนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยเขาขึ้นชื่อว่าเป็นแฟนคลับกลุ่มใหญ่ของสาวลิซ่าเลย แล้วกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็รวบรวมนะคะเงินบริจาคซื้ออัลบั้มเต็มชุดแรกไปแล้วถึง 9 ล้านหยวน คิดเป็นเงินไทยก็คือ 41 ล้านบาท ยอดนี้เนี่ยเท่ากับการซื้ออัลบั้มเพลงได้ถึง 112,000 อัลบั้มเลยนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าลิซ่าเนี่ยได้รับความนิยม แล้วก็ได้รับความรักจากแฟนคลับชาวจีนแบบท่วมท้น หลังจากที่เธอเนี่ยไปรับหน้าที่เป็น mentor ในรายการประกวดร้องเพลงชื่อดังของฝั่งจีน รวมไปถึงผลงานเพลงก็โด่งดังนะคะ ยึดหัวใจแฟนคลับ จนทำให้โปรเจกต์อวยพรวันเกิดขึ้นป้ายบิลบอร์ดทั่วเมืองมาแล้วค่ะ
นะฮะซาร่านะฮะซาร่ากลัวอ่านนามสกุลเธอผิดจังเลย
ซาร่าคาซิงกินี่ค่ะ
คาซิงกินี่นะฮะเขาบอกจะไม่ยอมให้ใครมาพรากลูกนะฮะเพราะเมื่อ
อืม
พ่อของเขาเนี่ยก็คือพ่อของแม็กซ์เวลล์ก็คือไมค์พิรัชต์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ฟ้องขอสิทธิ์เลี้ยงดูร่วมค่ะ
เมื่อวานนี้คุณไมค์ พิรัชต์นะคะ ก็ไปทำการยื่นฟ้องเพื่อขอสิทธิ์เลี้ยงดูลูกชายร่วมกับสาวซาร่า แล้วก็นัดไปที่ศาลเยาวชนครอบครัวกลาง มีการยื่นคำร้องขออำนาจปกครองบุตรร่วมกับซาร่า เพื่อขอให้ทางศาลเนี่ยมีการพิพากษาให้เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมาย คุณไมค์เนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้นะคะ
อ๋อ
ว่าเขาเนี่ยปรึกษากับทางครอบครัวมานานว่าจะทำยังไงดี จนถึงวันขึ้นศาลเนี่ยคิดว่าจะเคลียร์กันได้อย่างเร็วที่สุด แต่ก็ต้องมายืดเยื้อออกไปอีกนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยมีการติดต่อพูดคุยกับคุณซาร่าเรื่องนี้มาตั้งแต่เดือน 3 เดือน 4 มาแล้ว แล้วเขาเนี่ยไม่ได้เจอลูกมาหลายเดือนแล้วด้วยคิดถึงมาก
อ้าว เกิดอะไรอะทะเลาะกันเหรอ
ไม่รู้เนี่ยแหละหลายคนกำลังสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่เจอลูกนะคะ ง่ายๆเนี่ยเขาก็เอาลูกมาเป็นหลักเลย แล้วในใบสูติบัตรก็มีชื่อของคุณไม้เนี่ยเป็นบิดา ถ้าเป็นพ่อที่ชอบด้วยกฎหมายก็จะมีเรื่องของค่าอุปการะเรื่องโรงเรียนถิ่นที่อยู่บลาบลาบลาหลายอย่างขึ้นมา ส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยคุณไม้บอกว่าขอชี้แจงอีกทีหลังการพิจารณาในชั้นศาลดีกว่า ส่วนทางด้านของคุณซาร่าเนี่ยก็ออกมาโพสต์ข้อความใน IG นะคะ แล้วก็ให้ผู้จัดการเนี่ยออกมาตอบคำถาม คุณซาร่าบอกว่าตอนนี้เนี่ยสภาพจิตใจค่อนข้างจะย่ำแย่มาก เพราะที่ผ่านมาคุณซาร่าดูแลแม็กซ์เวลล์มาตั้งแต่เกิด พอมีคำร้องมาบางอย่างที่น้องซาร่ารู้สึกไม่เห็นด้วย เลยแต่งตั้งทนายขึ้นมาเพื่อคัดค้านและนัดไกล่เกลี่ยอีกรอบ เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็รู้สึกเห็นใจทั้งสองฝ่ายนะคะ อย่างคุณซาร่าเนี่ยตอนเธอตั้งท้องเนาะเขาก็ตั้งคำถามกันว่าแล้วคุณไม้ล่ะหายไปไหน ไม่มาดูแลคุณซาร่า แล้วตอนคลอดเนี่ยคุณไม้ก็ยังมีการบอกให้คุณซาร่าไปตรวจ DNA อยู่เลยทำนองว่าเหมือนจะไม่ยอมรับนะคะ แล้วก็ช่วงวัยแรกเกิดเนี่ย
อ้าวเหรอ
เป็นช่วงที่คนเป็นแม่เนี่ยเขาเหนื่อยมากๆ แล้วคือไม่มีคุณไม้เนี่ยมาช่วยดูแล เพราะฉะนั้นคุณซาร่าเนี่ยดูแลน้องแม็กซ์เวลล์มาตั้งแต่ตอนแรกเลยทำไมถึงมาเรียกร้องสิทธิ์เอาตอนนี้อืม
อืม อื ม
ใช่ค่ะ
พูดยากนะ
ก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายอ่ะ
แต่ศาลเยาวชนครอบครัวกลางไม่ต้องห่วงค่ะเดี๋ยวเขาก็ไกล่เกลี่ยให้อ่ะ
อื
เพราะว่า
ม
ไมค์เขาก็เป็นพ่ออะนะฮะเขาก็ต้องอยากรับผิดชอบด้วยนะฮะถ้าเกิดเรามองในมุมที่ดีเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาก็อยากจะรับผิดชอบร่วมด้วยนะฮะ เป็นสิ่งที่ดีนะฮะที่พ่อเขาอยากจะมารับผิดชอบร่วมด้วยเพราะว่าปกติถ้าเป็นครอบครัวอื่นเนี่ยพ่อไม่เอาแล้วนะฮะ
ค่ะ คือปกติคุณไม้ก็ส่งเงินทำไมแม่ เออ เหรอ
เขาก็จะไปมีครอบครัวอื่นแล้วก็แม่ก็ต้องมานั่งเลี้ยงอยู่คนเดียว
อืมบางคนก็ปล่อยเลย
เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวใช่อันนี้พ่อก็ยังอยากมารับผิดชอบด้วยแต่ว่าพี่ถามว่าใครจะมาพรากลูกก็คงไม่พรากหรอก
อืม ค่ะ
ถ้าพี่เต๋าคิดในมุมของพี่เต๋านะเขาคงไม่พรากหรอกแต่เขาก็อยากจะเข้ามาดูแลด้วย
ค่ะ อ
มามีส่วนืร่วมด้วยเพราะว่าร่วมกันสร้างมันด้วยกันไง
ม ค่ะ
นะฮะแต่อดีตที่มันผ่านมาก็มันก็คืออดีตอะแต่ปัจจุบันแล้วก็อนาคตมันต้องสร้างให้เด็กได้สิ่งที่ดีที่สุดกับสำหรับไมค์แล้วก็ซาร่าไงถึงแม้ว่าทั้งคู่จะไม่ได้กลับมาเป็นผัวเมียกันอีกแล้ว
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นในระยะเวลาสั้นๆแล้วก็มีน้องขึ้นมาเขาก็ต้องร่วมกันรับผิดชอบอ่ะ
เพราะว่ายังเป็นฐานะของคนเป็นพ่อเป็นแม่เนาะ
เพราะว่าซาร่าเราก็ต้องยอมรับนะว่าซาร่าก็ไม่ได้เป็นดาราดังไม่ได้มีงานเหมือนไมค์เขาก็ยังมีรายได้มีงาน
ค่ะ ใช่ใช่
มีธุรกิจที่บ้าน
ค่ะ
นะฮะพี่ว่าคุยกันดีๆเถอะคุยกันดีๆได้เรื่องพวกนี้
ค่ะ
ถ้าเราเอาทิฐิเข้าคุยกันว่าเขาจะมาแย่งลูกไม่มีใครเขาแย่งหรอกเพราะเขามันครึ่งหนึ่งก็คือลูกเขาอะ นะฮะคุยกันดีๆนะฮะแล้วก็พี่ก็เชื่อว่าเดี๋ยวเรื่องนี้มันจะจบลงด้วยดี
ค่ะ
นะฮะอ่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณโซโซโนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับ
สำหรับวันนี้ค่ะซื้อ3แถม1ไปเลยในราคาพิเศษเพียงแค่ 1,470 บาทเท่านั้นสนใจโทรเลยค่ะ 0911199444 ย้ำอีกรอบนะคะ 0911199444 ค่ะ
คุณผู้ชมนะเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะยังไม่จบนะฮะเขาบอกว่าติ๊กร่ำไห้นะฮะเรื่องที่มอเตอร์ไซค์บอกว่าเอาบัตรของเอา
ไปค้ำประกันให้
ไปค้ำประกันเงินกู้นอกระบบนะฮะออกมาตอบหมดเลยแล้วก็คุณสอนรามนะพูดแล้วนะถ้าลูกโตขึ้นนะเจอ เปิดเจอดราม่าเพราะมันโลกไอ้เรื่องพวกนี้มันจะอยู่ในโลก
ใช่
ไปอีกเป็น10 ปี100 ปีเลยทีเดียวในโลกออนไลน์นี่นะฮะแล้วก็กรรชัยแทบหงายท้องกันเลยทีเดียวนะคุณสอนรามตอบว่ายังไงต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ถูก ค่ะ